เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวเตือนภัยแล้วก็ต้องระวังกันไว้ให้ดีเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการออกมาโพสต์เตือนภัยมิจฉาชีพจากหญิงสาวรายหนึ่งนะครับ โดยเธอนั้นได้เจอมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบใหม่ โดยเดินแฝงตัวอยู่ในห้างสรรพสินค้านะครับ แล้วก็เลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิง โดยเธอนั้นได้บอกว่าเธอได้เดินห้างอยู่ดีๆ แล้วก็มีคนมาขอให้ช่วยโอนเงินให้นะครับ แล้วก็ควักแบงค์หนึ่งพันแลก แต่ว่าโชคดีที่เธอนั้นไหวตัวทัน พร้อมกับเตือนด้วยนะครับว่าเจอแบบนี้อย่าใจอ่อนเด็ดขาด เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนะเราไปติดตามชมกันเลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าต้องระวังกันไว้ให้ดีเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงทั้งหลาย เมื่อล่าสุดนี้นะครับสาวผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์เตือนภัยมิจฉาชีพนะครับที่แฝงตัวเข้ามาเดินอยู่ในห้างสรรพสินค้า โดยทำทีนะครับถือเงินสด และก็มาขอให้เราช่วยโอนเงินให้ลูกนะครับ โดยเธอนั้นได้เล่าว่า วันนี้เราจะมาเตือนภัยสำหรับสาวๆที่ชอบเดินช้อปปิ้งคนเดียว เรื่องมันมีอยู่ว่าเราไปช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในพัทยา เราไม่ได้ไปเดินคนเดียวนะคะ เราไปกับสามี เราเป็นคนที่ชอบเดินแยกออกไปจากสามี เพื่อที่จะเดินเลือกของเองตามประสาผู้หญิง ซึ่งวันนั้นเราก็พาลูกสาวเราไปด้วย ลูกสาวเราอยู่ในรถเข็น ขณะที่กำลังเดินเลือกของแล้วก็เข็นรถเข็นลูกอยู่นั้น ก็ได้มีคุณป้าท่านหนึ่งอายุน่าจะประมาณ สี่สิบ กว่า ก็ได้เรียกเราจากข้างหลัง น้องคะน้องคะ ใช่คนไทยหรือเปล่าคะ เราก็ตอบกลับไปว่าใช่ค่ะ แล้วเขาก็ควักแบงค์หนึ่งพันออกจากกระเป๋ามา แล้วก็พูดกับเราว่า น้องคะ คือพี่จะโอนเงินให้ลูกสาว แต่พอดีว่าเครื่องมันไม่รับเงินพี่ เราก็รีบตัดบทไปเลยค่ะ พี่สามารถเอาไปแลกที่เคาน์เตอร์ได้นะคะ ที่ห้างเขาก็ให้แลก หรือจะแลกกับเจ้าหน้าที่ในธนาคารก็ได้ค่ะ ตู้กดเงินก็ติดกับธนาคารสาขา แต่เขาก็ตอบกลับมาว่า อ๋อ พอดีพี่ไม่ได้จะแลกเงินจ้ะ พี่อยากให้น้องโอนเงินให้พี่หน่อย แล้วเดี๋ยวพี่จะให้เงินน้องเป็นเงินสด พอดีลูกพี่ต้องรีบใช้เงิน แล้วโทรศัพท์มือถือที่มันต้องใช้ส่ง โอ ที พี ก็ไม่ได้อยู่กับตัวพี่ เราจึงตอบกลับไปว่า คุณพี่เอาไปฝากกับหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ เจ้าหน้าที่ธนาคารเขาก็รับฝาก และในขณะที่เราตอบเขาอยู่นั้น เขาก็ทำท่าทีถอนหายใจเหมือนไม่พอใจใส่เราทันที เหมือนกำลังพยายามหาทางให้เราโอนเงินให้เขาให้ได้ และด้วยความโชคดีของเรา สามีเราคงสังเกตเห็นว่ามีคนแปลกๆ มาคุยกับเรา ก็เลยรีบเดินพุ่งเข้ามาถามว่ามีอะไรกันเหรอ เสร็จแล้วป้ามิจฉาชีพคนนั้นก็เหมือนตกใจเล็กน้อย ก่อนจะรีบเดินบึ่งออกไป หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงคิดว่าเป็นมิจฉาชีพ มันมีเหตุผลอยู่ค่ะ คือเราสังเกตตัวแบงค์พันที่เขาหยิบออกมาจากกระเป๋ามาถืออยู่ในมือ โดยเอากระเป๋าสตางค์ทับเอาไว้อีกที มันไม่ปกติ ลักษณะของแบงค์พันมันไม่เหมือนแบงค์พันปกติค่ะ มันเป็นแบงค์พันที่ดูเก่าและไม่ค่อยมีความมันที่ตัวแบงค์บวกกับสีของแบงค์ที่มันดูจางกว่าปกติมาก จนเหมือนปริ้นใส่กระดาษมา ไม่มีลักษณะที่โปร่งแสง คือช่วงเว้าของแบงค์ที่ส่องไฟได้ มันขาวเหมือนกระดาษขาว คือเราเข้าใจนะคะว่าถ้าปกติคนทั่วไปเขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ไม่จำเป็นต้องเดินตรงมาหาเราเลยค่ะ เขาสามารถเดินไปที่ธนาคารได้เลย ซึ่งก็ฝากเงินได้เหมือนกัน และหลังจากที่แฟนของเราเข้ามาชาร์จ แล้วคุณป้าก็รีบเดินหนีออกไปทันที แล้วก็ขึ้นไปยังอีกชั้นหนึ่งของห้าง เราก็เลยได้อธิบายให้สามีฟังว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง สามีก็เลยลองให้เราขึ้นลิฟต์แล้วก็ตามดูว่าเขาจะเดินไปทางไหน แล้วก็ปรากฏว่าพอเราเดินขึ้นไปที่ชั้นสองของห้าง คุณป้าคนนี้เขากำลังยืนคุยอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่ ในรูปที่ใส่กางเกงขาสั้นเสื้อสีขาว และพอเขาเห็นว่าเราเดินขึ้นไปปุ๊บ เขาก็ทำเป็นพากันเดินลงบันไดเลื่อน ซึ่งเราก็ลองตามดูห่างๆ เขาก็น่าจะรู้ตัว เลยได้รีบเดินแยกกันออกไปคนละทาง คนที่หลอกเราทำทีเป็นซื้อไอติม อีกคนเดินแยกออกไป ซึ่งจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เราโชคดีมากเลยนะคะ ที่ไม่หลงเชื่อโอนเงินให้ใครง่ายๆ ฝากไว้เตือนใจใครหลายคนด้วยนะคะว่า ก่อนจะช่วยใครรบกวนดูดีๆนิดหนึ่ง ตอนนี้มิจฉาชีพมันมาหลายรูปแบบจริงๆ ขอให้มีสติอยู่กับตัวจะได้ไม่หลงเชื่อคนพวกนี้นะคะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์